สวัสดีครับท่านผู้ชม ในคลิปที่แล้ว ผมได้พูดถึงการติดขีปนาวุธที่ชื่อแรมเพจบนเครื่องบินรบแบบ F-16I ของกองกำลัง IAF โดยพวกเขาระบุทำนองครับว่า พวกเขาใช้อาวุธชนิดนี้ในการโจมตีเป้าหมายทั้งบุคคลสำคัญ สถานที่มั่นทางทหาร ตลอดจนโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในเลบานอนและในอิหร่าน และเมื่อพิจารณาดูขีปนาวุธแบบแรมเพจดังกล่าว แม้ว่าอิสราเอลจะไม่ได้ออกมาให้รายละเอียดถึงอาวุธดังกล่าว แต่หากดูจากขนาดของขีปนาวุธที่มีขนาด 122 มิลลิเมตร ก็พอจะอนุมานได้ครับว่า มันคือขีปนาวุธพื้นสู่พื้น MLRS M30 M31 ของสหรัฐอเมริกา ที่ยิงจากเครื่องยิงจรวดแบบ M142 M270 HIMARS แต่ถูกดัดแปลงมาเป็นเวอร์ชั่นการปล่อยจากอากาศสู่พื้น หรือ Multi-Purpose Air Launched Rocket System ตัวย่อ MARS โดยมันถูกพัฒนาโดยบริษัท Israel Military Industries และถูกออกแบบให้โจมตีถล่มเป้าหมายที่มีมูลค่าสูงเช่น สถานีเรดาร์ ศูนย์การสื่อสารสั่งการ สถานที่จัดเก็บอาวุธ และสนามบินเป็นต้น ซึ่งเนื่องจากมันมีพิสัยกว่า 150 ถึง 250 กิโลเมตร ทำให้มันมีราคาที่ถูกกว่าขีปนาวุธร่อนแบบ Storm Shadow แถมเครื่องบินรบแบบ F-16 ยังไม่ต้องปล่อยขีปนาวุธในระยะของระบบป้องกันภัยทางอากาศ ด้วยน้ำหนักหัวรบ 330 ปอนด์ แต่ถูกปล่อยที่มีความสูงกว่า 3,000 ถึง 40,000 ฟุต ทำให้มันมีความเร็วเหนือเสียงสูงถึง 1 ถึง 1.6 มัค ยากที่ระบบป้องกันภัยทางอากาศจะสกัดได้ และยังมีพลังงานจลน์ที่ส่งให้หัวรบที่มีน้ำหนักเพียง 330 ปอนด์ สามารถถล่มเจาะบังเกอร์ใต้ดินได้อีกด้วย ซึ่งอังกฤษให้ความสนใจกับขีปนาวุธแบบดังกล่าวของอิสราเอลอย่างมากครับ ส่วนอินเดียและกรีซก็ได้จัดหาไปติดตั้งกับเครื่องบินรบของพวกเขาแล้ว โดยอินเดียนำไปติดตั้งกับเครื่องบินรบแบบซู 30 MKI และมิก 29 ส่วนกรีซกำลังดำเนินการติดตั้งกับเครื่องบินรบแบบ F-16 ของพวกเขา โดยคาดว่ากรีซน่าจะนำเครื่องบินรบแบบดังกล่าว ไปดัดแปลง และส่งให้กับยูเครน และรับมอบเครื่องบินรบแบบ F-35A มาทดแทน ซึ่งการดัดแปลงเครื่องบินรบในประเทศของเรานั้น เราเคยดัดแปลงเครื่องบินรบแบบ F-5E เป็น F5TH Super Tigris โดยบริษัท Elbit System ของอิสราเอล การปรับปรุง F5TH Super Tigris จะสามารถใช้อาวุธอากาศสู่อากาศนอกระยะสายตาหรือ BVR แบบ Rafael I Derby ของอิสราเอล รวมถึงกระเป๋าชี้เป้า Rafael Lightning T ของอิสราเอล ระเบิดนำวิถีเลเซอร์แบบ Elbit System Lizard ของอิสราเอล กระเป๋าสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Rafael Sky Shield ของอิสราเอล และการเชื่อมโยงแบบเครือข่ายผ่าน Data Link แบบ Link T ที่พัฒนาในไทยทำให้มีขีดความสามารถเทียบเท่ากับเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4.5 และหากว่าไทยเรายังคิดว่าเครื่องบินรบแบบ F-16 จะยังคงเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์ต่อยุทธการ และเป็นเครื่องบินรบที่คุ้มค่า ตอบแทนทั้งทางด้านเศรษฐกิจ และการแลกเปลี่ยนทางเทคโนโลยี รวมถึงภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาค การยังคงมีเครื่องบินรบแบบ F-16 ที่ดัดแปลง ยืดอายุและเพิ่มเขี้ยวเล็บโดยอิสราเอลคงจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจไม่น้อยครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ